อ่ะกิน ไดด้า หันหน้ามานี่หน่อย กลัวเหรอ กลัวอะไรอ่ะ ก้าวไปเลย <laughs> ฉลาดว่ะ อร่อยไหม ไหนดูไอติมดิ ทำไมเจาะเป็นรูเป็นรูเป็นโพรงขนาดนี้ ขอดูหน่อยดิ โอ้โห เดี๋ยวเงยหน้ามาให้ป้าถ่ายรูป โอ้ทำไมกินเลอะขนาดนี้อะคะ
ขนมมันอร่อยนี่คะ
มันอร่อยต้องกินเยอะเป็นยักษ์ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ไหนเงยหน้าให้ทุกคนดูสิคะว่าสวยไหม โอ้โห เป็นเด็กผู้หญิงแล้วกินปากเลอะขนาดนี้ เห็นหน้าตัวเองหรือยังเนี่ย
แล้ว
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตัวเองเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า เห็นหน้าตัวเองหรือยัง
เห็นแล้วกินเป็นยาเกลือ
กินเป็นยักษ์แล้วมันดีไหมครับแบบนี้ มันเลอะขนาดนี้มันน่ารักไหมคะเนี่ย
ไม่
โอ้ตายแล้ว โอ้